โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิวอัปเดตกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับ อัปเดตในเกม PAYDAY 2 นะผมเย่ เกม PAYDAY 2 นี้ก็มีการปล่อยอัปเดตตัวล่าสุดมาแล้วครับผมอัปเดต 205 แล้วครับผมเย่โอ้โหมาบอกแล้วว่าต้องมาบ่อยครับผม นะขยันอัปเดตแบบนี้ นะครับผมก็อัปเดตนี้ก็น่าจะเป็นพวกอีเวนต์นะผมถ้าเท่าที่ผมไปดูมานะอันนี้คือผมโพสต์ลงใน Discord ผมแล้วนะครับผมว่ามันเป็นอีเวนต์ ก็คือเราต้องฆ่าเนี่ยคนเราผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยครับผมต้องร่วมมือกันใช้ช้อนนะเนี่ยครับผมฆ่าศัตรูให้ครบ5 ล้านตัวครับผมแล้วเราจะได้ ช้อนทองคำนะผม <laughs> เนี่ยครับผม Special Golden Version เป็นช้อนทองคำครับผมถ้าหากว่าเราทำสำเร็จ แต่ถ้าฆ่า100ตัวเราก็จะได้แล้วฮะได้ช้อน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้ช้อนเป็นแบบธรรมดาหรือเปล่าหรือว่าช้อนทองนะแต่ว่าถ้าฆ่าครบ5ล้านตัวเนี่ยก็ได้ครับผมได้กันทั้งคน ทั้งผู้เล่นทั้งหมดเลยนะครับผม อัปเดตนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นอัปเดตขนาดเล็กครับผม59 เมกเอง แม่ไม่ค่อยมี
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหมมันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจมันยังไม่พร้อมที่จะรับใคร เข้ามาใหม่ ยังไม่เตรียมหัวใจได้โปรดเธอนะ อย่าทิ้งให้ฉันต้องร้องไห้อย่าทิ้งฉันไปมีคนใหม่ได้ไหม จะเร็วไปไหมที่จะต้องเจ็บ